สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้พบกับน้องอีกแล้วนะคะ กับช่องน้องมิตซูสายลุย Channel นะคะ วันนี้นะคะน้องพาทุกคนมาดูรถสุดหล่อคันนี้อีกแล้วนะคะ คันนี้หล่อจริงหล่อมากนะคะ มาดูกัน คันนี้แต่งอะไรไปบ้างนะคะ ตัวนี้นะคะอ่ะเราจะเริ่มจากจุดเดิมๆที่เรารีวิวเลยแล้วกันนะคะ ก็คือให้ลูกค้าเห็นง่ายๆจากด้านหน้าอ่ะด้านหน้าของเราจะติดอักษรไททันสปอร์ตอยู่หน้าฝากระโปรงแบบนี้เลย พร้อมกันกับติดชุดกันชนหน้าเป็น เค ที ซี นะคะ ใส่ชุดนี้แล้วหล่อนะคะอ่ะแล้วตรงนี้จะมีหูลากนะคะ เป็นเหล็กแบบนี้เลยนะคะ ด้านหน้านะคะสำหรับใครที่ชอบในการลุยสามารถใส่วินจากช่องนี้ได้เลยนะคะอืมแล้วก็ตัวนี้ก็จะมีไฟสปอตไลท์และไฟ daylight นะคะ แล้วที่ขาดไม่ได้ถ้าขาดตัวนี้ไปตาจะไม่หวานแบบนี้นะคะ ตาจะไม่คมแบบนี้ก็คือตัวนี้จะเป็นชุดครอบไฟหน้าที่เป็นสีแดงแบบนี้เลย เป็นริ้วสีแดงนะคะ เราวนทางฝั่งไหนอ่ะมาฝั่งนี้ต่อเลย ตรงนี้นะคะก็จะมีคิ้วล้อของแท้ของมิตซูนะคะ น้องเน้นๆว่าเวลาน้องแต่งรถให้ลูกค้าตัวไหนใส่แท้ได้คือใส่ ตัวไหนใส่ไม่ได้ก็เลือกวัสดุที่ดีที่สุดให้ลูกค้านะคะ โอเคคราวนี้มาดูกันที่ล้อ ตัวนี้ก็เป็นอีกคันหนึ่งที่เราไม่เคยได้แต่งแบบนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นของ Maxxis เอ ที แปดหนึ่งหนึ่ง นะคะ หรือเรียกว่ายางอ่าถ้าออกเสียงไม่ผิดนะคะ เขาเรียกว่ายางเลเซอร์นะคะ ใส่คู่กันกับล้อที่เป็นซูทนะคะ ตัวนี้เลยเนี่ย เป็นลายแบบนี้นะคะ แล้วยางตัวนี้นะคะเป็น สองหกห้า เจ็ดห้า อาร์ สิบหก นะคะ ก็คือจะต้องยกด้วย แล้วด้านหน้าเรายกสองนิ้วค่ะ มาดูกันเลยข้างใน ตัวนี้จะยกใส่ก้อนหนุนสองนิ้วนะคะ อ่ะ คราวนี้เรามาต่อกันที่ด้านข้าง ด้านข้างของเรานะคะ ที่ขาดไม่ได้กันเลย ก็คือเป็นฟิล์มเซรามิกนะคะ แล้วก็คิ้วกันศาสตร์เบ้ามือนะคะ เบ้ามือก็จะมีตัวอักษรสีแดงที่ต้องรับกันกับครอบไฟหน้าครอบไฟท้ายนะคะ แล้วก็สติกเกอร์ลายนี้ลายนี้แบบนำเสนอมาก ถ้าติดกันกับสีขาวจะสวยมากนะคะ ตัวนี้จะเรียกว่าสติกเกอร์ลายสิบห้านะคะ แล้วคราวนี้มาดูที่กันบันไดข้างนะคะ บันไดข้างของเราก็จะเป็นของ Outlander แบบนี้เลย ในเมื่อบันไดข้าง Outlander กันแล้วก็มาดูที่ roll bar นะคะ อันนี้ใส่เพิ่มความหล่อนะคะ อ่า Outlander นะคะ เป็นตัวนี้เลย อ่ะ มาชมความหล่อของล้อกันอีกรอบค่ะ ของเรานะคะเป็นระบบ สี่คูณสี่ แบบ diff lock นะคะ ให้เห็นกันด้วย มาค่ะ มาต่อด้านหลังเลย อันนี้นะคะลูกค้าสามารถสั่งเพิ่มเติมได้ถ้าอยากติดสติกเกอร์ที่ด้านหลังด้วยนะคะ ก็ลองดูก็คือตัวนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์ที่เพิ่มขึ้นมา ลูกค้าสามารถเช็คได้ว่าลูกค้าอยากอ่าอยากติดประมาณนี้นะ มันมีประมาณ สามสี่ ลายให้เลือกนะคะ หรือว่าจะเป็นดีไซน์ของตัวเองนะคะ หาแบบมาก็ได้เช่นกันนะคะอ่ะแล้วก็ตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นกันชนท้ายแบบมีไฟนะคะ ตัวนี้ก็จะมีไฟตรงนี้ให้เห็นไหมคะ แล้วก็มีไฟส่องป้ายทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย แล้วสังเกตว่าตัวนี้นะคะ จะมีอ่ากล้องมองหลังก็แสดงว่าตัวนี้ต้องมีจอนะคะอ่ะห่วงลากสีแดงนะคะ เหมือนกันนะคะ ตัวนี้มีให้ใช้งานได้นะคะ และที่ลืมไม่ได้ตัวนี้มีครอบไฟหน้าแล้วก็ต้องมีครอบไฟท้ายแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้ก็เป็นตัวริ้วแดงอีกแล้วนะคะ ตัวที่น้องชอบติดให้ลูกค้าเป็นประจำค่ะวันอันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันเพิ่มเติมนิดนึง ตัวนี้ลูกค้าเพิ่มภายในจะมีเพิ่มอยู่สองอย่างนะคะ ก็คือจะเป็นอ่ากุญแจแบบพับแบบนี้นะคะ รูปทรงเก๋ไก๋สไลเดอร์นะคะ ด้านหลังก็จะเป็นสัญลักษณ์มิตซูแปะอยู่แบบนี้นะคะฟิวอ่าโอเค เรียบร้อยคราวนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะสตาร์ทให้ดูว่ามีอะไรเพิ่มอีกเป็นจุดที่สองคันนี้จะเป็นออโต้นะคะ ออโต้ถ้าเป็นสีขาวแบบนี้ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะคะ ตัวนี้จุดเพิ่มของเราก็คือตัวนี้เลยค่ะ อ่ะ อันนี้จะเป็นจอ Android ตอนตัวนี้นะคะ ลูกค้าเลือกเป็นแรมสี่จิก รอมหกสิบสี่จิกนะคะ แล้วตัวนี้ก็จะมีเหมือนกันกับตัวรอมเอ่อแรมสองก็คือจะมีกล้องหลังและตัวนี้อยู่ในชุดพร้อมนะคะ ถ้าลูกค้าอยากเพิ่มเติมแจ้งได้นะคะ จัดให้ตามที่อยากได้เลย โอเค เดี๋ยวเราให้ดู น่าจะเล่นเหมือนกันเลยนะคะ เข้าง่ายๆก็คือเข้า home เสร็จแล้วมันก็จะอยู่เนี่ย มันจะมีเมนูให้เราเลือกแบบนี้เลยเนี่ยค่ะ มีจุกไว้ฟังเพลง มีนี้นะคะ มี YouTube เนี่ย สามารถเลือกเล่นได้เลย โอเค ภายในให้ดูประมาณนี้นะคะ พาชมความหล่อกันไปแล้วนะคะสำหรับคันนี้นะคะอ่ะ วันนี้ลูกค้ามารับรถแล้วก็มาอยู่กับเราตรงนี้แหละแต่ว่าลูกค้าไม่อยากออกกล้องนะคะวันนี้ลูกค้าเดินทางมาจากสุรินทร์คันนี้ถ้าใครเจอนะคะ เจอรถหล่อๆคันนี้นะคะอยู่ที่สุรินทร์นี่แหละค่ะรถที่น้องส่งมอบนะคะ โอเคถ้ายังไงเดี๋ยว ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องน้องมิตซู Channel ด้วยนะคะ อ่ะแล้วเราจะเจอกันคลิปหน้าที่ไหนและส่งมอบรถแบบประเภทไหนเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ อย่าลืมว่าน้องชอบรถที่แต่ง แปลกและแตกต่างนะคะใครอยากแต่งที่ไม่เหมือนใครทักแชทหาน้องได้เลยนะคะทุกช่องทางชื่อน้องมิตซูสายลุยนะคะทั้งช่อง ไลน์ช่องเฟซช่องทุกช่องทางจะเป็นชื่อนี้หมดเลยนะคะและที่ถ้าอยากได้คำตอบที่รวดเร็วนะคะแนะนำโทรที่ศูนย์ เก้า เก้า สี่ หก หนึ่ง ห้า สี่ หก หกนะคะน้องใช้เบอร์เดียวเบอร์เดิมนะคะสำหรับคลิปนี้น้องต้องขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะทุกคน